สอนเปล่า
เฮ้ยต้นมา1-1กันดีกว่าวะ โอ้อะไรวะแค่นี้ก็ทำออก โอ้ต้นเมื่อกี้เลี้ยงออกแล้วให้เอาใหม่ดีกว่าวะ
ไม่เรา
จริงก็ยิงดิ ยิงดิวะ โอ้
อ๋อเล่นไม่ได้เลย เฮ้ย
เฮ้ยเองอ่ะให้เราช่วยสอนไหม
ได้เพื่อน
ต้นวันเนี้ยเราจะมาสอนเองยิงนะ
โอเค
นี่อย่างแรกอ่ะเองก็ต้องวางบอลไว้อย่างนี้ ก็ใช้มือที่ถนัดอะจับบอลไว้อย่างนี้ ให้มันมีช่องว่างใช่ไหม และเองอ่ะใช้มือที่ไม่ถนัดอ่ะประคองบอลไว้ เวลาเองยิงอ่ะเองใช้ขาที่เองถนัดอ่ะนำไว้ เวลายิงใช่ไหมเองต้องย่อเหยียดแล้วก็เองโดด
ต้นเมื่อกี้เราเห็นอ่ะเองหนึ่งอ่ะเองป้องกันผมไม่อยู่เลย เรารู้ด้วยว่าเพราะอะไรเพราะว่าเองยังป้องกันไม่ถูกวิธีถ้าเราป้องกันเราจะมาสอนวิธีการป้องกันให้ถูกต้องอย่างแรกเองต้องกล้า อ้าขา กว้างๆแล้วก็ย่อตัวลงให้เยอะๆ จากนั้นถ้าเองสไลด์ไปทางขวาเองก็ก้าวขาขวาก่อนและซ้ายตาม อย่างนี้มาเรื่อยๆเองต้องย่อด้วย ย่อกว้างๆ แล้วตอนเองสไลด์อ่ะเองต้องชูแขนขึ้นลงขึ้นลงด้วย เพื่อกันที่ให้เขาสามารถส่งบอลหรือชูตได้
โอเคเพื่อน
ถ้าเองจะสไลด์ไปทางซ้ายก็ก้าวซ้ายก่อนและขวาตาม อย่างนี้ อย่างนี้แหละถูกต้องแล้วเพื่อน
เอต้นอันนี้จะมาสอนเลี้ยงแบบเคลื่อนที่นะเพราะเมื่อกี้ที่เราเล่นกับเองเราเห็นว่าเองเลี้ยงแล้วก็หลุดเพราะเองเลี้ยงไม่ถูกต้องโอเคอันนี้เราจะมา ทำให้ดูนะ ก็คือถ้าเองการที่เองเลี้ยงบาสอย่างนี้ มันมีโอกาสหลุดได้ไปทางไหนก็ได้ใช่ไหม ถ้าเองเลี้ยงนิ่งๆอย่างนี้ เองจะโดนปัดได้เหมือนกัน เห็นไหม ที่ถูกคือ เองต้องเลี้ยง และห้ามมองบอลก็คือ เองเลี้ยงแล้วพยายามหลอกไว้ด้วยก็จะไปซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างนี้เห็นไหม แค่ไหนเองลองทำตามดูสิ ว่า โอเค ลองทำไมลองใหม่นะ ได้ เฮ้ย โอ้ยเก่งขึ้นวะ เฮ้ยดีใจดีใจดีใจ เออ ได้แล้ว